สวัสดีครับ มาครับวันนี้เช้าเช้าเสี่ยยะไม่เห็นงานแต่เช้ามื้อนี้อัปเดตรถเข้าใหม่มานี่เข้าใหม่หนึ่งหางเสี่ยยะจัดให้อ้าวเปลี่ยนร่มให้อีกโอ้สุดยอดมาก วันนี้มีเจ้าหน้าที่ทางโอมากาเสะมาดูแลเราถึงที่เลย เอารถมาส่งนะครับ เป็นลานประมูลที่มีรถอ่าเทรลเลอร์ขับมาส่งให้นะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไปจัดไปวันนี้จะแนะนำรถเริ่มจากคันสีขาว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เลขไมล์หลักหมื่นโล จัดทรงลงล้อมาจากลานประมูลเรียบร้อย โอ้โห น้อยมาก ปกตินี่ครับ ถ้าซื้อรถจากร้านประมูลนี่บ่ยางอะไรหายบ่ล้อแม็กหายก็เลยล้อกระทะมา แต่มือนี้ล้อแม็กจัดส่งมาเรียบร้อย ด้านบนครับผม หนึ่งจุดเก้า เอส สี่ ประตู คันนั้นกับผ่อนประมาณ เก้าพัน คันสีขาวผ่อนประมาณ แปดพัน พี่น้องครับ ตามไปอีกครับผม นี่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมเอารถสไลด์ลงนะ คันข้างบน หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ แคปตัวเตี้ยผ่อนประมาณ เก้าพัน บาทนะครับ คันข้างล่างนี่ตัวสูง แอล ดี เอ ยกสูงขึ้นกัน จัดทรงยีราฟแคะนะครับ กับผ่อนประมาณ เก้าพัน พี่น้องจ๋า ถัดไปอีกหนึ่งคันพุ่น แคปเดิมๆเลยเดิมๆ ตัวนั้นเดิมๆ ยังไม่ได้ใส่แม็กจัดทรง ผ่อนประมาณ เก้าพัน นะครับพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังหารถอยู่ อยากได้รถมือสองคุณภาพดี รถสวยเกรด A เกรดพรีเมียมนะครับ นึกพ้อเสี่ยยะเลย เพราะว่ารถทุกคันที่เสี่ยยะซื้อมาบ่มีผิดหวังอยู่แล้ว รถสวยนะครับ เกรด A แท้แน่นอน ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่ เพราะว่าซื้อรถจากลานประมูลนี่กำลังถอยลงนะกำลังถอยลงอ่าใครสนใจคันไหน อยากได้คันไหน อยากสั่งจองคันไหน แจ้งเสี่ยยะมา เดี๋ยวเสี่ยยะสิหารถให้เดี๋ยวไปช่วยเขาเอารถลงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูความเรียบร้อย เช้านี้ก็ไปก่อน สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงเสี่ยยะสแก้ว เสี่ยยะจัดให้ สวัสดีครับ